ค่ะเรามาดูในเรื่องของสถานการณ์
ไม่เป็นไรครับ
ไทยกัมพูชากันค่ะคุณอุ้ยคะ
ใช่ครับ
ค่ะคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือว่าคณะ IOT ยังคงมีกำหนดการลงไปยังพื้นที่ต่อเนื่องตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะทั้งจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์นะคะไปติดตามบรรยากาศก่อนทางคณะ IOT จะเดินทางไปถึงทั้ง2จุดค่ะ การเดินทางลงพื้นที่ยัง2จุดของคณะผู้สังเกตการณ์หรือคณะ IOT ในครั้งนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยบรูไนมาเลเซีย สิงคโปร์ค่ะจำนวน4นายนำโดยพลจัตวาซัมซุนลิซันบินมูซาผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยหัวหน้าคณะ IOT มีกำหนดเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่2นะคะเป็นวันที่2โดยคณะค่ะได้เข้าตรวจสอบบริเวณรั้วกั้นแนวเส้นปฏิบัติการและจุดที่มีการละเมิดข้อตกลงค่ะพบว่าฝ่ายกัมพูชาค่ะได้มีการก่อสร้างรั้วสังกะสีล้ำเข้ามาใกล้เขตแดนไทยในระยะประมาณ125เมตรนะคะบริเวณหลักเขตที่ 24-26 ค่ะใกล้หลักหมุดที่ 25 ซึ่งถือเป็นการละเมิดบันทึกความเข้าใจนะคะหรือว่า MOU และข้อตกลงหลังหยุดยิงนอกจากนี้ค่ะยังมีการใช้โดรนบินสำรวจพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยค่ะ
ซึ่งทางพลจัตวาซัมซุนริซันบินมูซากล่าวว่า หลังจากนี้นะครับจะนำข้อมูลรายงานไปให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพมาเลเซีย ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมที่ได้รับทราบ และจะมีการรายงานไปยังศูนย์บัญชาการทหารสูงสุดของทางกองบัญชาการกองทัพไทย และทางกัมพูชาเช่นกัน เพื่อเสนอแนะในเรื่องที่ทุกฝ่ายนะครับควรจะดำเนินการและไม่ควรทำเพื่อที่จะคงไว้ซึ่งความมั่นคง และการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง ซึ่งเป้าหมายของคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว เมื่อได้ข้อเท็จจริงนะครับ หรือมีการยืนยันแล้วเนี่ยจะมีการรายงานกลับไปให้สังคมโลกทราบ ทั้งนี้ประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณภาพในการลงพื้นที่มีค่ามากกว่าการลงพื้นที่บ่อยหรือไม่ เพราะว่าขอชื่นชมนะครับกองทัพบกที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดี และได้ปฏิบัติการโดยที่ไม่มีการให้ข้อมูลเท็จ ไม่มีการใช้อาวุธเพิ่มเติม หรือเสริมกำลังเป็นการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง พร้อมเน้นย้ำว่าการรักษาไว้ซึ่งความเป็นทหารอาชีพ คุณภาพของการปฏิบัติการตั้งแต่ระดับพลทหารไปจนถึงระดับผู้บัญชาการ เพื่อให้การปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงนั้นเป็นไปตามที่ได้ตกลงไว้นะครับ รวมถึงปฏิบัติตามกฎการปะทะทุกประการ ไปฟังเสียงของพลจัตวาซัมซุนริซันบินมูซากันครับ
The quality of the visit is more important than frequent or the quantity of the visit. So therefore, we visit here and we got the input from the soldiers of the ground. We focus on the gist and the benefit of the visit. We focus on the stability and the awareness. And we appreciate the Royal Thai Army, what they have done. Very a good job and a very well done job. Thailand had conducted the operation with no fake, no additional weapon as mentioned before, and they remain and maintain the ceasefire arrangement as it is. That is why before I told you that the professionalism is a very important, where I would like to explain what is the professionalism of the and the high standard. The understanding is the soldiers, from the private soldier up to the higher command, they understand and they follow the ceasefire arrangement until the last safe moment. They obey the rules and the procedure. They follow.
ครับ ก็สรุปสั้นๆก็คือเหมือนท่านก็ชื่นชม
อืม
และท่านก็บอกว่าการบางทีเราอาจจะเห็นข่าวว่าโอ้ยเดี๋ยวทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยมีการเชิญทูต
ค่ะ อืม ค่ะ
IOT ลงพื้นที่บ่อยจังเลยของเราเนี่ยนานๆเชิญทีท่านก็บอกว่าการลงพื้นที่ไปเนี่ยคือคุณภาพอะมีค่ามากกว่าปริมาณนะครับและท่านก็ชื่นชมทางทหารฝ่ายไทยนะครับว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
เรารักษาความเป็นมาตรฐานของความเป็นทหารอาชีพ ไม่มีการให้ข้อมูลเท็จนะครับ แล้วก็ไม่มีการตอบโต้ทางฝั่งกัมพูชาจากการที่ได้รับการยั่วยุแต่อย่างใด ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของ
ค่ะ
ทหารไทย
อืมค่ะ
นะครับ